บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้รับชมรายการ Islamiyah Talk ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Islamiyah Talk ซึ่งเป็นรายการที่จะมาพูดคุยในประเด็นต่างๆในสังคม ซึ่งวันนี้ผมอิมรอนนาคสง่ารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับเมื่อพูดถึงใน แง่ของธุรกิจวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในธุรกิจที่เชื่อได้ว่าหลายๆคนคงไม่เคยเห็นผลงาน ของเขา หลายๆคนคงไม่รู้ว่า บุคคลท่านนี้เนี่ยทำอาชีพแบบนี้ ซึ่งถ้าเราไปดูงานหรืออีเวนต์ต่างๆที่มีระบบแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยบุคคลเหล่านี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นงานที่อยู่หลังฉาก เป็นงานที่ คอยจัดระบบแสงสีเสียงให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูแบบเพลินตา ดูการแสดงต่างๆแบบเรียกว่า น่าชื่นชมน่าดูนะครับซึ่งผมได้รับเกียรติจาก ท่านประชาลาภมากนะครับท่านเองก็เป็น เจ้าของธุรกิจ แบรนด์แสงสีเสียงที่ ในจังหวัดภูเก็ตเองถือว่าได้รับ การ สนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือระบบ ธุรกิจ Zeed Light and Sound นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับบังประชาลาภมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับบังในระบบของเรียกว่าอาชีพคนหลังฉากซึ่ง
ครับผม ครับผมครับ
คิดว่าหลายๆครับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่รู้ว่าอาชีพนี้มีอยู่ซึ่งแน่นอนว่าเวลามีงานหรือว่ามีอีเวนต์เนี่ย
คนเบื้องหลัง
ทุกคนต่างก็มองไปที่ชุดการแสดงการแสดงต่างๆของของของงานนั้นแต่ไม่ได้มองถึงว่าระบบก่อนที่จะมีการแสดงเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวหลายๆอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ ในการสัมภาษณ์บังในวันนี้เนี่ย ก่อนที่บังจะมาทำงานระบบแสงสีเสียงหรือว่างานคนหลังหลังฉากเนี่ย
ครับ
บังมีประวัติการศึกษาหรือว่าการเรียนของบังเนี่ยยังไงบ้างครับ
เอ่อประวัติความเป็นมาของผมนะครับพ่อแม่อยู่ กำมะลาแต่ว่ามีบ้านย่าอยู่ที่บางเทาแล้วก็ตอนนั้นมาศึกษามาเรียน อยู่ตั้งแต่ระดับประถม หนึ่งถึงมัธยมสามอยู่ที่บ้านบางเทา
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้โควต้า เอ่อโรงเรียนเทคนิค เอ่อเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์
เทคนิคของถลางหรืออ๋อของภูเก็ตครับ
เทคนิคของภูเก็ตครับตอนนั้นถลางยังไม่เปิดฮะ
ครับ
เอ่อเรียน สาขาวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์
อืมอืม
ตั้งแต่ปวชจนถึงปวส
ครับ
ครับอยู่ที่เอ่อเทคนิคภูเก็ตเลยครับ
ครับด้วยความชอบส่วนตัวของบางเองหรือว่ายังไงที่อยากจะเรียนอิเล็กทรอนิกส์
ครับผมผมชอบครับเมื่อก่อนก็เวลาตอนเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆชอบเอาเหมือนกับเอาไฟฉายมาส่องไอ้เปลือกขนมที่ว่าแล้วก็มีทำเหมือนกับเป็นถุงกระดาษ
ครับ อืม
เหมือนกับเขาฉายหนังกลางแปลงผมก็เอาไฟฉายมาส่องมาอะไรให้มัน
อ่าครับเรียกว่า ครับ
มันจะเป็นสีเป็นภาพขึ้นคือ
เรียกว่าเป็นเป็นคนที่ชอบทดลองชอบชอบศึกษาค้นคว้ามาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผมครับเพราะว่าผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นตอนที่จบก็ผมก็ทำงานไปด้วยฮะ
อือฮึ
จบปวส น่าจะปีสองพันก็สองพันห้าร้อยสี่สิบสามคศสองพันนะฮะ
อือฮึ
หลังจากนั้นก็เอ่อ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทำงานอยู่สองปี
อือฮึ
หลังจากนั้นก็เข้าศึกษาต่อที่ราชภัฏ
ราชภัฏภูเก็ต
ภูเก็ตครับเป็นสาขาวิชาชีพวิทย์เทคโนโลยีการไฟฟ้าอีกสามปีแล้วก็จบปริญญาตรีที่ราชภัฏภูเก็ต
ครับ อือฮึ
ครับ
ถือว่าเอ่อไอ้การเรียนของบังตั้งแต่ประถมมัธยมมาถึงถึงมหาลัยเนี่ยอยู่ในแนวอยู่ในแนวนี้หมดเลย
ครับ ก็ประมาณนั้นฮะประมาณนั้นครับ
อิเล็กทรอนิกส์การไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยทีนี้ความชอบหรือว่า
ครับใช่ครับผม
จุดสนใจก่อนที่บังจะมาทำงานนี้เนี่ยบังบังมีอาชีพก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อาชีพก่อนหน้านี้ผมก็เป็นช่างซ่อมและก็ maintenance อะไรประมาณนี้ฮะ maintenance ซ่อมพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยมีโอกาสได้เข้าไป
อือฮึ อือฮึ
เอ่อ ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยเห็นงานเกี่ยวกับอีเวนต์อะไรเงี้ยเลยเลยชอบในจุดนั้น
อือฮึ อือฮึ ครับ
เลยก็พยายามเข้าไปศึกษาหรือว่าเข้าไปเอ่อหารุ่นพี่ๆที่ว่าเขาเคยทำมาแล้วอย่างเช่นของชาลีไลติ้ง
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับจุดเริ่มต้นบางจุดเริ่มต้นที่บางมาหยิบจับงานระบบซาวแสงสีเสียงเนี่ย
ก็ ครับ
มันเริ่มต้นจากจากไหนวะ
เออ ปกติผมเอองานมัสยิดอะไรต่างๆเนี่ยผมรับหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับ เออแสงสีเสียงเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดบริษัทเปิดอะไรขึ้นมาประมาณเนี้ยผม
ครับ
สะดวกในการติดต่อและก็ไม่ต้องไปหาจากด้านนอกเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ย
อือฮึ
เออเราอยู่ในหมู่บ้านถ้ามีอุปกรณ์มีอะไรอยู่แล้วตรงเนี้ยมันสะดวกในการใช้อะไรต่าง
ครับ ครับ งานระบบ ซาวระบบคือของบางเนี่ยครบวงจรทั้งเวทีทั้งเสียงทั้งอะไรด้วยมันเป็นงานงานแบบไหนอ่ะ
ๆครับ ใช่ครับ ก็เออรับจัดรับติดตั้งอะไรประมาณเนี้ยคือแล้วแต่ทางลูกค้าก็คือสามารถ
อือฮึ
support ให้ทางลูกค้าได้ว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างก็หาอุปกรณ์มา support ตรงนั้น
อ่าฮะ ครับ คือเอาเป็นว่าสมมุติว่ามีงานอยู่งานหนึ่งถ้าถ้าถ้าท่านคุณผู้ชม
ครับ
ลองลองนึกภาพตามไปดูนะครับ
ครับ
เอ่อสมมุติว่ามีงานมัสยิดอยู่หนึ่งงานเขาจะจัดหน้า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 มัสยิดเลย
อือฮึอือฮึ ครับ
เป็นลานกว้างๆบางจะต้องไปเตรียมอะไรบ้างตั้งแต่แรก
ครับ เอ่อขั้นตอนแรกที่ต้องเตรียมคือ
ตั้งแต่แรกเลย
หนึ่งเข้าไปดูหน้างานกับทางลูกค้าแล้วก็สอบถามจุดประสงค์และก็
อือฮึ
scope งานลูกค้าว่าเขาต้องการงานประมาณไหนบ้าง
อือฮึ
มีต้องการเวทีต้องการอะไรบ้าง
อือฮึ
ประมาณนั้นฮะ
คือไปแรกๆเนี่ยปุ๊บไปดูหน้างาน
ต้องดูหน้างานก่อน
พอไปดูหน้างานปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะจะเริ่มตั้งเวทีจัดโครงเวที
ครับ ครับ
backstage อะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเยอะไหมวะ
อย่างน้อย เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นสเกลงานเล็กๆก็ประมาณสองวัน
อือฮึ
คือครับผมคือวันแรกไปดู
สองวันเลยนะ
scope งานแล้วก็ plan กับลูกค้าว่าขอ plan แบบ
อือฮึ
แบบ plan จากลูกค้ามาดูหลังหลังจากนั้นก็ต้องมาออกแบบ
อือฮึ
ว่าเวทีสมควรขนาดประมาณนี้ความสูงขนาดเวทีเท่านี้แล้วก็อุปกรณ์ที่เหลืออย่างเช่นพวกเต็นท์พวกโต๊ะเก้าอี้สมควรจะวางตรงนี้ตรงนี้ประมาณนั้นนะฮะ
อือฮึ อือฮึ คือจะต้องไปดูหน้างานไปดูว่าตรงเนี้ยควรจะจัดแบบไหนเวทีกี่เมตรสูงเท่าไหร่
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ระบบแสงสีเสียงจุดต้องมีอะไรบ้างจุดตรงไหนเนี่ย
ต้องมีอะไรบ้าง ครับครับ
ถือว่าเป็นงานที่เขาเรียกว่า
ท้าทายความสามใช่ใช่ครับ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 
จุกจิกท้าทายความสามารถแล้วก็มีหลายจุดที่เราจะต้องจัดการบริหารจัดการลูกน้องอะบัง
ถูกต้องครับ
ตอนนี้บังมีลูกน้อง
ลูกน้องผม มีเป็นฟรีแลนซ์หมดเลยฮะห้าคนครับผม
ฟรีแลนซ์นะอือฮึ ห้าคน
ห้าคนเลยฮะ
บริหารจัดการลูกน้องยังไงบ้าง
ก็จะมีหัวหน้าชุดอยู่หนึ่งคน
อือฮึ
แล้วก็หลังจากนั้นก็แบ่งเป็นเอ่อคนทำงานว่าเป็นระบบแสงเสียงระบบ
อือฮึ
เวทีอะไรก็แบ่งชุดกันฮะ
อืม
ครับผม
พอ เริ่มงานสมมติว่าถึงวันเริ่มงานแล้ว
ครับ
เข้าวันเริ่มงานเนี่ยจะต้องไปเตรียมอะไรก่อนหรือว่าจะต้องแบบเซตลูกน้องยังไงเพื่อที่จะให้งานมันออกมาสมบูรณ์ตามที่เจ้าของงานเขาเขาต้องการ
คือก่อน ก่อนที่จะ วันเริ่มงานเริ่มติดตั้งใช่ไหมครับคือหลังจากที่ผมประชุมกับลูกค้าดูสถานที่ดูหน้างานปุ๊บผมก็เรียกทางทีมงานมาประชุมแล้วก็วางแผน
อืม อืม
ว่าหนึ่ง step ที่หนึ่งเราต้องทำอะไรบ้าง step สอง step สาม step สี่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะฮะ
อ่าครับ
ครับ
งาน ก่อนเอาก่อนก่อนหน้าโควิดเลยกันก่อนหน้าโควิดเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยรับงานเท่าไหร่วะกี่งานได้
ครับ อืมขั้นต่ำประมาณสี่ถึงหกงาน
สี่ถึงหกงานต่อเดือนเลยนะ
ครับผมก็อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งถึงสองงานครับ
เป็นงาน outdoor หรือว่าเป็นงานข้างในในใน
มีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor ส่วนมากจะเป็นงานงานงานแต่งซะเยอะครับ
อือฮึ อ๋อส่วนมากจะเป็นงานแต่ง
ใช่เพราะว่าแขกที่ที่ผมทำก็จะเป็นอินเดีย
อือฮึ
ไต้หวันจีนฮ่องกง
อือฮึ
ประมาณนี้ฮะ
เป็นงานที่ทางโรงแรมเขาเขาเขาติดต่อมาหรือว่าหรือว่าเป็นงานแบบไหน
เอ่อทางโรงแรมติดต่อมาเองบ้างแล้วก็ทาง เอ่อซัพพลายเออร์หรือว่าผมก็เป็นซัพพลายเออร์ของของทีมชาลีไลติ้งอยู่แล้วก็อีกหลายๆทีมเขาก็ติดต่อมา
อือฮึ อืม อือฮึ
จองคิวกันมาตรงนั้นฮะ
ครับก็ถือได้ว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็มีหลายงานสี่ถึงห้างานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพที่ที่สามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวแล้วก็
ครับผม ครับ ครับก็พอได้อยู่ครับผมครับผมเพราะว่าในหนึ่งงานที่จะทำเนี่ยมันต้องมีเตรียมงานล่วงหน้าประมาณสามวัน
ลูกน้องได้ได้พอสมควร อือฮึ
เตรียมงานติดตั้งหนึ่งวันเป็นสี่วันวันโชว์อีกหนึ่งวันเป็นห้าวันแล้วก็วันเก็บทำความสะอาดอีกหนึ่งวันแล้วก็พักอีกหนึ่งวันก็หนึ่งสัปดาห์ก็ประมาณนั้นพอดี ครับ
งานอื่นนะบางงานนอกเหนือจากงานอ่าระบบแสงสีเสียงระบบเวทีเนี่ยบางมีงานอะไรที่ที่เข้ามาเสริมงานพวกนี้
ช่วง นอกจากงานอีเวนต์ระบบแสงสีเสียงเนี่ยผมก็รับออกแบบติดตั้งงานเครื่องเสียงในประชุม
อือฮึ อือฮึ
ระบบเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้าน
อือฮึ
แล้วก็ตรวจเช็คพวกทั่วไปอะไรเงี้ย maintenance งานซ่อมบำรุง
อืม ครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นอ่า งานอาชีพของคนหลังฉากจริงๆซึ่งถ้าเรามองดูจริงๆเนี่ย
ครับ
คนกลุ่มนี้ที่ทำงานอยู่ก่อนน่าจะมีงานซะด้วยซ้ำ
ครับใช่ครับ
และก็ พองานเลิกงานเนี่ยจะเลิกกลางคืนเลิกดึกๆตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ครับ ครับ
กลุ่มคนอาชีพพวกนี้แหละที่จะมาเก็บของมาเก็บเช็ดของนู่นนี่นั่นเช็คของดับของกว่าจะเลิกตีหนึ่งตีสองบาง
ครับประมาณนั้นฮะ
ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่ หนักนะหนักพอสมควร
ครับครับต้องเพราะต้องแข่งกับเวลาคือบางครั้งเราทำงานในห้องประชุมของโรงแรม
ครับ
เอ่อสมมุติว่าคืนนี้เรามีโชว์ปุ๊บเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
เช้าอีกวันหนึ่งเช้าอีกวันหนึ่งประมาณเช้าเช้าเนี่ยประมาณแปดเก้าโมงเช้าเนี่ย โรงแรมอาจจะรับมีอีกอีเวนต์หนึ่งเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนแปดโมงเช้าอะไรประมาณนั้น
อือฮึ อือฮึ ครับคือว่าต้องให้ทันเวลากับกับอีเวนต์ของโรงแรมอีกอีกอันหนึ่ง
คือยังไงก็ต้องเสร็จ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
มันต้องแข่งกับเวลาด้วยต้องบริหารจัดการลูกน้องเรื่องเรื่องของทุกอย่างเนี่ยจะต้องจะต้องเซตระบบให้มันเป๊ะเป๊ะเลย
ครับ ลูกน้องใช่ครับ ครับ ครับผม ครับเพราะว่าลูกน้องเอ่อต้องแบ่งเป็นสองทีมในวันโชว์ต้องแบ่งเป็นสองทีมทีมแรกคือ
อือฮึ
standby รอ control แล้วก็อีกทีมต้องไปพักผ่อนเพื่อจะมารอเก็บงานเวลางานจบ
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ครับบางรับงาน ทั่วหรือเปล่าครับหรือว่าเฉพาะในภูเก็ตหรือว่าต่าง
อืมเคยไปไกลสุดประมาณที่ผมทำประมาณสี่ห้าปีแรกไปถึงเชียงใหม่ครับ
อือฮึ เชียงใหม่เลยนะครับ
ครับผม
ณตอนนี้เนี่ยกี่ปีแล้วบางที่ทำอาชีพนี้อยู่
อืมณปัจจุบันนี้ประมาณสิบถึงสิบสองปีฮะน่าจะประมาณนั้น
สิบสองปีแล้วนะครับ
ครับสิบสองปี
สิบสองปีที่ทำงานอยู่ระบบ
ครับ
แสงสีเสียงที่คอยให้บริการกับกับพี่น้องที่ต้องการมีงานอีเวนต์ต่างๆมีงานเลี้ยงงานบุญงานมัสยิดหรือว่างานทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
เรียกใช้บางซีดนะครับผม
ครับ
เรียกใช้บางซีดได้เลย
ถ้าเป็น ถ้าเป็นงานมัสยิดนี่ผมมีราคาพิเศษให้ตรงนั้นนะฮะ
อืม ครับทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีเหตุการณ์ขึ้นมา
ครับ ครับ
ที่ถือว่าเป็นผลกระทบกับ
นะฮะ
กับทุกอาชีพทุกทุกแขนงอาชีพเลยก็ว่าได้เนี่ยนั่นก็คือโควิดที่มันมัน มันส่งผลกับคนทุกกลุ่มทุกอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าบางซีดเนี่ยมีการปรับตัวกับ โควิดที่มันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างกับอาชีพของบางแล้วก็การบริหารจัดการลูกน้องหลังจากที่โควิด เข้ามาเนี่ยจัดการยังไงเดี๋ยวมาชมต่อในช่วงหน้าครับ
บา ลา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  บับบะดับบา บับบะดับบา บาบาบา
สหกรณ์ออมทรัพย์อันอิสลามียะห์จำกัด เป็นสหกรณ์รูปแบบออมทรัพย์ที่ใช้ระบบอิสลามในการดำเนินการ ตามหลักชารีอะห์ของศาสนาอิสลาม เพื่อบริหารจัดการส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน สร้างอาชีพ สร้างธุรกิจแบบอิสลาม ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างสมาชิก ชุมชน และสังคม
สิ่งแรกที่ที่สหกรณ์เรายึดก็คือเราจะต้องเดินตาม หลักชะรีอะห์ของศาสนาอิสลามเป็นหลัก และในขณะเดียวกันควบคู่กันไปก็คือเรา บริหารจัดการภายใต้พรบสหกรณ์แห่งชาติ เราดำเนินงาน ภายใต้ กติกาที่ จะต้องมีการค้าขายนะครับนั่นหมายความว่า จะต้องมีการค้าขายกับสมาชิก สหกรณ์เราเนี่ยมีสาขาทั้งหมดสามสาขานะครับ ตรงนี้ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเป็น สาขาบางเทาและก็สำนักงานใหญ่ สาขาหนึ่งเป็นสาขาที่เราให้บริการ คนโดยการไปตามหมู่บ้านไปตามชุมชนก็คือสาขาโมบายแล้วก็มีจุดบริการที่เราขยายไปถึงที่ อำเภอสุขสำราญที่จังหวัดระนองเราได้รับอนุญาตให้ ดำเนินการ ในพื้นที่สามจังหวัดด้วยกัน ก็คือจังหวัดภูเก็ตพังงาและก็ระนอง
เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ ใหญ่ในอิสลามมากในเรื่องของข้อห้ามนะครับ โดยมันมีตัวบทที่ชัดเจนจากอัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของอัลอิสลามนะครับ และก็จากแบบฉบับของท่านนบีเรียกว่าซุนนะห์หรือหะดีษนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงดอกเบี้ยในอัลกุรอานอย่างเช่น อัลลซีนยะกุลูนัรริบาลายะกูมูนอิลลากะมายะกูมุลลซียะตะคับบะตุฮุชชัยฏอนุมินัลมัส จนกระทั่งต่อไปจากอายัดนะ นั่นก็คือมีความหมายโดยสรุปคร่าวๆว่า คนที่กินดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะไม่มีวันยืนได้ตรงได้ เว้นแต่ยืนเหมือนกับคนที่ผีเข้าผีสิง
การใช้บริการที่นี่ทุกครั้งก็มารู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองครับเพราะว่า มาแล้ว บริการสะดวกสบายทำให้เรามีความรวดเร็วในการทำธุรกิจและการติดต่องานนะครับ
ตรงไปตรงมาสบายใจและการติดต่อก็ง่ายสะดวก
สิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อมั่นของสหกรณ์ที่นี่ความเชื่อมั่นของคณะกรรมการดำเนินงานอยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมเราทั้งเป็นมุสลิมและนอนมุสลิมนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมเราเนี่ยมาใช้ระบบที่ถูกต้อง
ก็ขอเชิญชวนแนะนำให้มาใช้บริการที่นี่เพราะว่าหนึ่ง การทำธุรกิจที่นี้เป็นการทำธุรกิจที่ว่าตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบทั้งผู้ให้สินเชื่อและผู้ขอสินเชื่อนะครับ
เราจำเป็นจะต้อง สร้าง สหกรณ์ออมทรัพย์อิสลามียะห์เนี่ยเป็นองค์กรที่ให้เข้ามาเรียนรู้เรา ว่าหลักการ และก็แนวทางในการที่จะทำให้เราห่างไกลจากดอกเบี้ยเนี่ยเป็นอย่างไร
สูงในโลกดุนยา พัฒนาความรู้คู่คุณธรรมนำเศรษฐกิจ สู่อิสลาม
ครับกลับมาคุยกันต่อนะครับกับธุรกิจคนหลังฉากนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้คุยกับบังซีดไป
ครับ
ในเรื่องของประวัติบังเองในเรื่องของธุรกิจก่อนที่จะเข้ามาสู่ระบบแสงสีเสียงที่บังทำอยู่และก็การทำธุรกิจในเชิงของงานอีเวนต์ต่างๆ
ครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่า เมื่อมีงานงานหนึ่งขึ้นมาเนี่ย แน่นอนแหละมันย่อมจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงานแน่นอน
ครับ
บังมีวิธีการปรับหรือว่ามีการแก้ปัญหา งานงานหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าทุกๆงานเนี่ยปัญหามันไม่เหมือนกันบางมีวิธีการปรับยังไงบ้างวะ
ครับ ครับในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะฮะคือเรามีข้อได้เปรียบที่ว่าหนึ่งเราไปดูหน้างานก่อน
ครับ
พอดูหน้างานปุ๊บเราก็มาประชุมมาศึกษาผลที่จะเกิดขึ้นและก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในงานแต่ละงาน
อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วก็ มีโอกาสดีที่ว่าเราสามารถติดตั้งหน้างานได้ก่อน
อือฮึ อือฮึ
ล่วงหน้า ทุกครั้งที่ว่าติดตั้งเสร็จปุ๊บลูกค้าต้องต้องมี
อือฮึ
test ตลอดครับคือไม่มีว่าติดตั้งปุ๊บแล้วก็จะเริ่มงานเลยคืออย่างน้อยมีช่วงเวลาที่จะแก้ไขปัญหาประมาณ
อือฮึอืม อือฮึ
เอ่อสองถึงสี่ชั่วโมง
อือฮึคือ
ก่อนงานเริ่ม
ก่อนงานจะเริ่มเนี่ยจะต้องมีการ test แสงระบบแสงสีเสียง
ครับ
มีให้เจ้าของงานเนี่ยมาดูก่อนว่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้โอเคไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับถูกต้องครับครับคือ test ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
test ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมหลังจาก test ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บตรงนั้นก็เอ่อพร้อมที่จะโชว์ไม่มีการเปิดปิดอะไรทั้งสิ้นคือ
อือฮึ อือฮึ
standby รอที่จะโชว์อย่างเดียวครับ
อือฮึ ครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่าประสบการณ์ของงานก่อนๆนำมามาปรับหรือว่าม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 าแก้ไขใช้ได้เลยนะ
เอ่อ ใช้ได้ครับคือคือใช้ได้ทุกงานเลยครับคือประสบการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ย
อือฮึ นะฮะ
เป็นเป็นประสบการณ์ที่ที่สามารถเอามาใช้กับงานต่อไปได้ทุกๆงานเลย
อ่า อือฮึ ครับทีนี้เนี่ยพอเข้าสู่ในยุคของโควิดวิกฤตโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
จากที่งานเดือนเดือนหนึ่งสี่ถึงห้างานเนี่ย
ครับ
กระทบมากไหมบ้าง
คือตามตามเป็นจริงธุรกิจของผมเนี่ย
อืม
พูดตามตรงว่าทำกับเอ่อลูกค้าต่างชาติโดยตรงเลยตรงนี้ก็กระทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม กระทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ครับผม
คือพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยจากสี่ถึงห้างานเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับใช่ครับ
แล้วบาง แก้ปัญหากับลูกน้องยังไงบริหารลูกน้องยังไงบ้าง
อืมคืออย่างที่บอกคือผมจบมาเป็นเป็นสายช่าง
อืม
ช่างไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์โดยตรงผมก็เอ่อเบี่ยงเข็มมา
อืม
ที่งาน maintenance งานดูแลระบบงานติดตั้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อคือคืองานอีเวนต์เนี่ยจะถึงแม้จะหยุดร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยแต่ก็มีงานเสริมหรือว่างานอีกอันหนึ่งก็คืองาน maintenance เนี่ย
หยุด ครับใช่ เสริมใช่ครับครับ ครับก็
ลูกน้องก็มามามาทำ
ก็ช่วยด้วยครับเพราะว่าอืมอย่างเช่น
ช่วยงานนี้ด้วยอืม
เอ่อในช่วงโควิดที่ผ่านมาเดือนประมาณเมษายนที่ผ่านมาผมก็รับงานติดตั้งเครื่องเสียงในห้องประชุมของอบตกำมะลา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ครับผม
ก็ถือว่ายังมีงานอยู่
ก็ยังมีงานอยู่ฮะ
ยังมีงานที่คอยมา support ให้กับลูกน้องอยู่
ครับใช่ครับ
เรื่อยๆครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยในช่วงวิกฤตเนี่ยบาง บางมองว่าถ้าเกิดว่า เอ่องานอีเวนต์ไม่ได้จัด
ครับ
แล้วก็มีงานงานเขาเรียกว่างาน maintenance เนี่ยเข้ามาบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
ลูกน้อง ที่ที่บางรับผิดชอบอยู่เนี่ย
อือฮึ
เขามีมีเขาเรียกว่าพอใช้ไหมบาง
อืมผมก็มีหารายได้เสริมให้เขาอย่างเช่นปกติผมก็มีรถบรรทุกอยู่ใช่ไหมฮะรถบรรทุกที่จะขนของหรือว่าโหลดของตรงนั้นอ่ะ
กับกับกับ อืมอืม อืม
บางทีก็เขามาเช่ารถ
อืม
พอเช่ารถอย่างเช่นย้ายบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็มีทีมงานก็ชวนกันไปก็ได้มีค่าใช้จ่ายเข้ามาได้บ้าง
อืม อืม อืมก็ถือว่า
บรรเทาค่าใช้จ่าย
มีงานเสริมให้กับลูกน้องด้วย
มีงานเสริมครับผม
ในการบริหารจัดการลูกน้องเนี่ยถือว่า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 ดีเลยทีเดียว
ใช่ครับ ครับ ครับ
จากที่งานหลักไม่มี
ครับ
อันมาจิบงานเสริมงานเสริมก็คืองาน maintenance ต่างๆงานงานติดตั้งระบบเครื่องเสียงในโรงเรียนในห้องประชุมต่าง
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีรถบรรทุกที่ว่างอยู่ก็ให้เช่า
ๆอือฮึ
ขนย้ายขึ้นเคลื่อนย้ายสิ่งของเคลื่อนย้ายพวกบ้านอะไรประมาณนี้
อือฮึ ครับก็ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาการบริหารงานการบริหารจัดการกับลูกน้องได้ดีเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนะครับอยากที่จะให้บังฝากนะครับในฐานะที่บังเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจวัยหนุ่มที่ที่ยังถือว่ายังโลดเล่นในวงการธุรกิจระบบแสงสีเสียงได้ได้เยอะเลยทีเดียวแหละ
ครับ ครับ ครับ
อยากจะฝากอะไรถึง ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมหรือว่าท่านผู้ชมที่มีความสนใจ กับเกี่ยวกับงานเนี้ยยังไงบ้าง
ครับเอ่อ ผมอยากจะฝากถึงวัยรุ่นทุกคนนะครับที่ว่าเอ่อมีงานทำอยู่หรือว่าไม่มีงานทำพยายามทำทำตัวเองให้มีคุณค่าให้มากที่สุด
อืม ครับ
เพราะว่างานทุกงานเราไม่ต้องไปดูถูกใครนะครับเพราะว่าทุกงานงานทุกงานมีคุณค่าของตัวมันเอง
อือฮึ
ไม่ต้องคือบางคนคิดว่างานของอีกคนนึงไม่ดีอีกคนนึงดีไม่ดีตรงนั้นน่ะเราตัดสินใจกันไม่ได้เพราะว่าทุกๆคนทุกๆงานก็มีค่าของงานของตัวมันเอง
อือฮึ เรียกได้ว่างานทุกงานเนี่ยมันมีมันมีค่าอยู่ในตัว
ใช่ครับ
คนทุกคนเนี่ยก็มีก็มีคุณค่าอยู่ในตัวแล้วแต่ว่าคนคนหนึ่งนั้นเนี่ยจะเหมาะสมกับงานไหนจะมีความสามารถในด้านไหน
ก็มีคุณค่า ในตัวเอง ถูกต้องครับ ครับ
ทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
นี่คือคำคมที่ ถือว่าเป็นตัวจุดประกายหรือสร้างกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้หรือว่าคนที่เมื่อโควิดมาถึงเนี่ย ไม่มีงานไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ กลับมาท้อแท้กลับมา พูดแบบประชดตัวเองว่าเราเนี่ยไม่มีงานไม่มีอะไรคงจะ
อือฮึ ประชดตัวเองครับ
อะไรประมาณเนี้ยอยากที่จะให้ลองกลับมาคิดใหม่ ว่าเรามีดีอะไรอยู่ในตัว
ถูกต้องครับ
เราสามารถทำอะไรได้เพื่อที่จะหารายได้ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวเป็นการหล่อเลี้ยง ตัวเราและครอบครัวให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมสุดท้ายอยากจะให้บังฝากถึงธุรกิจของบัง
ครับ ครับ
สักนิดหนึ่งครับ
ครับผมครับก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆทีมงานธุรกิจ เกี่ยวกับแสงสีเสียงหรือว่างานอีเวนท์ทุกคนนะครับคือต้องกัดฟันสู้นะฮะแล้วก็ต้องเปลี่ยน วิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าบางคนก็มีอุปกรณ์อยู่แต่ว่าอาจจะนึกไม่ถึง
ครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานตรงนั้นอย่างเช่นผมเชื่อว่าทุกบริษัททุกคนมีรถอยู่
อือฮึ
อาจจะใช้รถตรงนั้นนะฮะไปในการรับจ้างหรือว่าขนของหรือว่าขนถ่ายสินค้า
อือฮึ
ตรงนี้ก็ยังมีโอกาสตรงนั้นอยู่
ครับ
เพราะเพราะว่าอย่าไปคิดว่าบางทีงานอีเวนต์ไม่มีแต่ว่ารถเราจอดไว้เฉยๆมันก็ไม่เกิดมูลค่าขึ้นมา
อือฮึ ครับ
เราก็เปลี่ยนจากตรงนั้นให้มีเปลี่ยนหาโอกาส เอออื่นเพื่อมาเสริม
ครับเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้เนี่ยลองหาโอกาสอื่นๆว่ามีงานอะไรที่พอที่อุปกรณ์ของเรามีเนี่ยพอจะทำเป็นเสริมได้บ้าง
วิกฤตให้เป็นโอกาส ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
เรานำอุปกรณ์ของเรามาปรับเพื่อที่จะหารายได้ให้กับเราได้บ้างเนี่ยถือว่าต้องต้องลองดูลองลองลองหาช่องทางดูนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ทุกท่านครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าการที่เรามีสติมีความคิดที่จะคอยปรับตัวให้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้มันให้ให้มันดีขึ้นการบริหารจัดการทั้งลูกน้องก็ดีการบริหารจัดการในธุรกิจตัวเองก็ดีเนี่ยลองพยายามที่จะปรับเพื่อที่จะให้ เราอยู่ได้ในสังคมและก็ให้ลูกน้องของเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับสุดท้ายนี้เนี่ย ผมต้องขอขอบคุณบังประชาลาภมากนะครับหรือบังอาซิสที่สละเวลาให้มาพูดคุยกับเราในเรื่องของในแง่ของธุรกิจคนหลังฉากนะครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
อยากที่จะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Islamiyah media สองช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage Islamiyah media แล้วก็ YouTube Channel Islamiyah media เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ผมและบังซิดนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ สลาม สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์